ผมเชื่อว่าโครงการ TO BE NUMBER ONE เป็นอีกหนึ่งโครงการที่มีทางออก ที่ช่วยให้เด็กติดยาแบบผมได้มีชีวิตใหม่จนวันนี้ผมได้มาเป็นนายท้ายเรือ อยู่บนเรือใหญ่ไปเที่ยวต่างประเทศก็ได้ ผมมีความสุขกับงานที่ทำครับ ขอบคุณโครงการ TO BE NUMBER ONE ให้ผมได้พิสูจน์คุณค่าของตัวเองครับ สวัสดีครับ ผมดินครับ ชื่อนายตักริบบินมามะครับ อายุ ยี่สิบห้า ปี เคยเป็นอดีตแกนนำชมรม TO BE NUMBER ONE จากสถานพินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชนจังหวัดนราธิวาสครับ ปัจจุบันผมเป็นนายท้ายเรือบนเรือบรรทุกน้ำมันครับ ตอนนี้ผมเป็นพาณิชย์นาวีครับ เป็นนายท้ายเรืออยู่บนเรือสินค้าระหว่างประเทศ ซึ่งจะขนส่งสินค้าเป็นพวกของเหลว สารเคมีหรือว่าน้ำมันครับ ส่งไปต่างประเทศ ไปรับประเทศหนึ่งแล้วก็ไปส่งอีกประเทศหนึ่งครับ ตามตามโปรแกรมของเรือครับ เริ่มต้นมาจากแถวหมู่บ้านหรือว่าชุมชนนะครับ เป็นสิ่งแวดล้อมยาเสพติดนะครับ แล้วเราก็โตมากับเพื่อนไม่เรียนเกเรครับ วันหนึ่งผมโดนจับตำรวจเจอยาบ้าที่ผมซ่อนไว้ประมาณ แปด เม็ด ผมก็เลยถูกส่งเข้าไปในสถานพินิจซึ่งตอนนั้นผมเครียดเหมือนสมองจะระเบิดนะครับ ผมก็เลยมองหาจะมีกิจกรรมไหนบ้างที่แบบออกไปทำกิจกรรมข้างนอกได้ ซึ่งตอนนั้นผมเล็งเห็น TO BE NUMBER ONE นะเขาเขากำลังทำกิจกรรมอยู่ภายในใช่ไหมครับ ผมก็เลยว่าเอาวะ ผมเข้าไปปุ๊บผมก็ได้ไปแกนนำก่อน แล้วก็ได้ไปทำกิจกรรมแรกก็คือ To be number one Dancer Side Championship ที่ภูเก็ตครับ ตอนนั้นทางสสจนราธิวาสเขาบอกว่างั้นสร้างทีมของนราธิวาสเอาเด็กโรงเรียน สิบ คนและเอาเด็กสถานพินิจห้าคนเพื่อมาผสมผสานแล้วก็จะป้าหม่อม ทางแม่แม่ที่คุมทีมก็เลยพาพวกผมไปเข้าไหว้ป้าหม่อมบอกว่าเนี่ยพวกผมมาจากเด็กสถานพินิจนะถึงแม้จะมาจากเด็กเก้าพาดพวกเขาก็ยังสามารถทำงานร่วมกับเด็กนักเรียนได้หรือว่าสถาบันได้ ซึ่งหลังจากแข่ง TO BE NUMBER ONE เสร็จ ผมก็ออกมาจากสถานพินิจ มีพี่คนหนึ่งครับ เขาเป็นกรรมการสงเคราะห์ที่ที่ที่เชียงใหม่ ตอนนั้นอ่ะผมกำลัง เป็นเด็กโครงการของไทยเข้มแข็งอยู่ ซึ่งพอผมหมดสัญญาจ้างปุ๊บผอ.ผมก็เลยบอกว่าเนี่ย ลูกไปอยู่เชียงใหม่ไหมถ้าถ้าลูกอยู่บ้านเอง พ่อดูแล้วไม่น่ารอด โดนอีกแน่นอน ผมก็เลยตัดสินใจ ไปอยู่เชียงใหม่ พอทีนี้ เชียงใหม่นี่แหละพี่ที่เปลี่ยนชีวิตผมได้จริงๆ พอผมอยู่ไปปุ๊บผมก็เรียนกศนม.ต้นครับ ซึ่งผมใช้เวลาสองปีที่ผมอยู่เชียงใหม่ ผมจบมาม.ต้น ผมก็ไปต่อม.ปลาย ตอนนั้นผมทำงานเป็นรปภ.มั่ง เป็นยามหมู่บ้านมั่งแล้วก็ ไปเป็นโรงงานมั่งครับ หลังจากที่ผมเรียนจบกศนได้วุฒิม หก มาใช่ไหมครับผมก็สนใจจะไปทำงานเรือซึ่งผมก็ได้ไปสอบสัมภาษณ์ขอทุนจากวิทยาลัยเทคโนโลยีทางทะเลแห่งเอเชียครับคือมันจะเป็นหลักสูตรของลูกเรือเรียนแค่สามเดือนแล้วก็ฝึกงานอีกประมาณเก้าเดือนครับแล้วก็มาสอบทำตั๋วในท้ายที่กรมเจ้าท่าตอนนั้นผมได้ทุนจากหนึ่งร้อยยี่สิบคนซึ่งผมได้รับโอกาสตรงนี้ก้าวแรกของผมคือไปฝึกงานบนเรือก่อน ก้าวที่สองก็คือได้ ไปสอบต่อแล้วได้ตั๋วนายท้ายเรือซึ่งผมเป็นนายท้ายเรือทุกวันนี้ ผมอยากบอกว่าจากเด็กคนหนึ่งที่ติดยามานะเคยเข้ามาในสถานพินิจแต่วันหนึ่งผมได้รู้จัก TO BE NUMBER ONE ซึ่งทำให้ผมคิดได้ในเรื่องของการใช้ชีวิตทิศทางอนาคตเป้าหมายต่อยอดจนวันนี้ผมได้มาเป็นนายท้ายเรืออยู่บนเรือใหญ่ไปเที่ยวต่างประเทศก็ได้ไปเที่ยวรอบโลกโดยที่ไม่ต้องไม่ต้องอาศัยช่วงวันหยุดวันทำงานของผมคือวันท่องเที่ยวของผมครับผมมีความสุขกับงานที่ทำครับ ผมเชื่อว่า โครงการ TO BE NUMBER ONE เป็นอีกหนึ่งโครงการที่มีทางออกที่ช่วยให้เด็กติดยาแบบผมได้มีชีวิตใหม่ได้จริงๆครับขอบคุณโครงการ TO BE NUMBER ONE ที่มอบทางโอกาสและความเชื่อมั่นให้ผมได้พิสูจน์คุณค่าของตัวเองครับ